อ่ะแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ทุกคนอาจารย์เนี่ย มาหาปู่ให้เลยนะครับ ดึกดื่นก็ไม่ได้อยู่บ้านนะ ถือกล้องไว้เอาอย่างดีวะ บักสาลีอะไรยังงาม เดี๋ยวเดี๋ยวคันบ่เซ็ตน้ำนี่ ก็คือ บ่ติด ว่าเป็นเอาเงินล้านให้แท้ อาจารย์น้องไทเกอร์ออกหน้ากล้องหน่อย
เฮ้ยผู้ใด ผู้ใดนี่
พี่ปินพี่ปิน
โอ้ สวัสดีครับ
อันนี้ครับอันนี้คู่เกอาจารย์เอง
คุณเก
ที่รัก
ก็เลย
<laughs> ลูกน้องครับลูกน้อง
อืม แล้วพูดอ่ะไม่เรา
เอาดีแล้วอยู่นี่ พระรามสองไหม พี่ปินนะ
เดี๋ยว
ไอ้ยินว่าก็ตัวอยู่
โอ้ โหแล้วโหแล้วโอ้ที่ที่
อยากได้สติกเกอร์ค่ะอย่าลืมทาแป้งตัวไทยแป้งหมดแป้งหมดแป้งเยอะเลยลูกศิษย์เอาไว้ให้
ยืนยืนคุยกันอยู่ พี่ปีน
คนเพิ่งจะโสดมือทำรวยน่าจะบอกให้อะไรนะ
คนดี ที่สติกเกอร์อยู่รถเด่นอยู่เส้นหันพระรามสอง
มือทำรวย หวยทำจนนะจ้าจะบอกให้อ่ะขอ บอกก่อนเอกชัย อันมามากกันนี้ไปไกลๆเดินกูขึ้นศูนย์เนี่ย <laughs> อยากได้สติกเกอร์มีดอกไม้ใจกันมาต้องต้องมาบูชาแล้วแหละ ไอ้มาเดี๋ยวถ้าใครมาสำนักเดี๋ยวผมแจกฟรีครับ เดี๋ยวผมแจกฟรี
สติกเกอร์แจกฟรีที่ตำหนัก
กำไรบูชาห้าเก้าเก้าครับ ว้ายลูกน้องน่ารักขือกิ๊กออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องหวยกันมันสิไม่ได้หวยจะเกียร์นะเออมันสิสี่ทุ่มครึ่งเลยเนี่ย
คือ เพิ่มตัวนี่เพิ่มตัวนี่
อ่ะใครอยากบูชาอะไรเอาเป็นว่าไปในไลน์มีไลน์อาจารย์แล้วเนาะตรงข้างหน้าน่ะ
จิ้มลายไป
จิ้มไลน์ไป นั่นกินแป้งละน้ำอยู่ไหนวะ กูกินแป้งละเด้เกอ ไปหายี่ห้าไม่ได้สติ๊กเกอร์ลืมอ่ะถ้ามาคือผมอยากบอกนะใครใครมาสำนักนี่
ถามได้เลย ถามได้เลย
ในห้องกระจกอ่ะถามเลยขอสติ๊กเกอร์อาจารย์หน่อยมันแจกฟรีถามมันเอาเงินเนี่ยเดี๋ยวผมสิไลมันออกมันแจกฟรีครับเอากับมันเลยแต่ถ้าใครบูชาตั้งแต่ปู่เวทหรือกำไรไปเนี่ยอาจารย์
ถามได้ทุกคนในตำ
จะแถมไปให้นะครับธูปไม่ได้แถมนะครับเพราะว่า สติ๊กเกอร์เนี่ยทำมาแผ่นหนึ่งห้าสิบบาทเลยครับ ขอบูขอบูชาปู่เวท add ไลน์ไปนะครับลูกน้องสวดว่าสวดครับ
โอ้พี่ปินแล้วจำได้อยู่ผมเฮ้ยจำเราได้ไงวะยืนบอกกันน้ำน้ำตำหมดโดนนี่พี่ปินอนง
แมนแมน กินแป้งแทนน้ำแมนครับบัดนี้เริ่มลงแล้วคนที่ถือเลขกินยังก็ได้บัด บอกไว้เลยถ้ามืออื่นถือเลขอ่ะคอยดีด ดีดพินในเบิงเออดีดพินในเบิงแตงแตงแตง
ดีในเบื้องอยู่นะ เออเรียกว่ามาดูเลยเออดีในเบื้องอยู่
อ่ะพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีอะไรอาจารย์อยากใส่สีขาวมือ มันสีได้หยอกกันอยู่นี่ละเมดขึ้นหวยบ่ได้แม่นั่นอันหยอกกันอยู่เมดขึ้นวันนี้ผัวจังด่าได้บัดนี้
เบื้องกูได้
มึงบังหยังคักแน่แถงเป็นบ้าบอกกันนะผัวว่าบัดนี้ นี่แล้ว สิกินแป้งนะอ่ะไอหวยก็เนอะบัดนี้ หวยลงในกลุ่มไลน์วีแล้วใครอยู่ในกลุ่ม วี พี คือได้หวยแล้วไม่ต้องรอเลย อ่ะเดี๋ยวขอไอ้แคบหวยก่อนอันมูเจ้ามูเจ้าอันบางคนก็เจ้าสีนอนนะ อ่ะเอาธูปปู่อีกรอบกันเนอะ มือที่สามอาจารย์ อาจารย์คือพระเอกหมอลำเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวอาจารย์นั่น นะจะเปิดผ้าม่านกั้งเออลองหน่อยลูกน้องอาจารย์กับว่าให้สติกเกอร์ จะสิบ่ได้ส่งให้ลูกน้อง มันมันให้ผมเว่าดูครับมันปึกลังบักนะ <laughs> มันบ่เบิ่งหรอกไลฟ์สดข่อย
ลูกน้องพอ ขาบ่ไหน
ถ้าไปเจอต้องไปตอนบ่ายเลยครับเพราะ เพื่อนเพื่อนฝากผู้ชายเพื่อนพี่ดอกไม้เจอกันมาตอนบ่ายเลยครับพี่พี่ทักเฟซผมมา
โอ้พี่ พี่สุธิดาที่เรามาถ่ายรูปนี่ตัวนี้เออถ่ายรูปมือเดียว
แมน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 ที่ไล่ลูกผู้ไออยู่
พี่สุ
ผัวข่อยแนมแล้ว แนมหนาแล้วจ้าระวังเด้ออย่าผิดกับผัวย้อนเลขเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าพี่พี่คนนี้ทำดอกไม้ใจกัน
อ่ามาช่วงบ่ายครับพี่ดอกไม้นี่แหละที่เราถึงเรียกจนเราสีอันล่าออกจากโรงงานนี่พี่ดอกไม้กับแจกันนี่ถามแกรู้นะแกถูกหวยกับผมเนี่ยสามตัวนี่ ไม่ใช่สิบกว่างวดแล้วเหรอแกจะได้ลาออกแล้วแหละอืม
เออ
อืม นอนเมืองจนผัวให้อาจารย์ยังเป็นหยังบอกผัวว่าอันมืออื่นข่อยสิถึงรางวัลที่หนึ่งเศร้าให้เด้อคันข่อยถึงแล้วเดี๋ยวข่อยป้าดอก <laughs> บ่แมนบ่แมน เบิ่งหน้าลูกน้องไม่แน่จ้าเอาเบิ่งไม่เอา เอาลืมกลับกล่อง
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเขาไป โอ้หนาขาวขาว
เออ
สวัสดีครับ
<laughs> มันมีฟิลเตอร์เนาะ <laughs> หัวน้องเงินน้องแม่เต้นนะ หัวท้องแม่เต้นมาจ่องแล้ว ว่าจีบูชาทางเฟซแต่ตั้งใจที่มาไหว้ผู้สูงสำนักอาจารย์นะคะโอ้ขอบคุณครับหกหนึ่งเจ็ดงาม สาธุแต่ครับหนึ่งในเฮ็ดใบสีจ้า งามบ่ครับหกหนึ่งเจ็ดอ่างามคือคนเว้าว่าเด้เนี่ย ข่อยบ่ได้นอนในเฮียนแท้ อันละลังคนมาเบิ่งผิดกับผัวย้อนเบิ่งไลฟ์สดอ่อนนอดเด้อบัดนี้เด้อน้อย น้อยผ่านไปยังเออห้าน้อยคันเดียว <laughs> ห้าน้อยบ่คันได้เกี่ยวครับอ่ะ ไปไปหวยไทยชุดเต็มครับเอาชุดเต็มก่อน แคปครับแคปอันนี้เป็นเลขชุดที่อาจารย์ทำนะครับแคปแล้วบอกว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ ซี เอฟ ลูกน้องพันห้ามันไปตั้งแต่ห้าร้อยแรกครับ
จะเอาให้รีบเลย
กิฟนี่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> ร้อยหนึ่งแถมเข่าห้องครับ <laughs> ห้องกับฟรี มอมีผัวค่ะ <laughs> โอ้ยแต่ละคนบาทเนี่ย เต้ายองออกมาบ่อยๆ <laughs> มักไทเกอร์แล้วค่ะอาจารย์ <laughs> มันซื้อไทเกอร์นะครับมาถามหาหนวด ไทเกอร์กับปั่นถามหามีอยู่สองคนแหละ มันงามคือเก่า งามคือคนบอกขอบคุณค่ะอาจารย์ที่ชม <laughs> ถูกได้กลับไทยจะไปหาปูค่ะขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงครับ ขอเข้ามากำยังครับยังครับผมไอ้แคปหรือยังอันแคปเด็กก็แน่อันมูเจ้าก็เลย เออ
เข้า เข้าน้ำอาจารย์เนี่ยลืมแก็บเลขแล้ววันนี้ไม่ได้ซื้อเด้
สามเจ็ดสามหกเจ็ดหก สามศูนย์สามหนึ่งสามเก้า สามตัวมีสามเจ็ดหกสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดเก้า อ่ะไปดูเม็ดเดียวทีเนี้ยอ่ะแคปเม็ดเดียว ชุดเม็ดเดียวครับ สามเจ็ดศูนย์เน้นๆครับเม็ดเดียวอ่ะแคปเดี๋ยวเขียนลงกระดานให้ชุดนี้ ชุดเม็ดเดียวคนมึงเท่าไหร่
ตอนนี้หาปัญหา
เออหลายเยอะหลายเยอะ
ที่ถูกเครื่องเลย
เออพี่ถูกเหมือนคนมึงหาว่าไหน
คือว่าให้ไลฟ์มา
แคปได้ยังครับชุดเม็ดเดียว ใครอยู่ห้องวีก็จะได้หวยก่อนนะครับเออได้ไปหลายวันแล้วแหละ ก็บูชาธูปก็ได้ชุดร้อยเก้าเก้าก็ได้เข้าปู่เวทก็จะได้สติกเกอร์ได้ธูปด้วยกำไรก็ได้เหรียญก็ได้ห้องที่ดีที่สุดแล้วแต่จะบูชานะครับอืมน้ำปลาร้าก็ สามขวดร้อยแปดสิบหนึ่งลังสี่ร้อยเจ็ดสิบอาจารย์อารมณ์ดีคักคัก อาจารย์อ่านมาคอยท่านเริ่มมากถึงเลขแค่มืออื่นแคปเสร็จแล้วค่ะหยอกต่อ <laughs> รอทั้งอาจารย์ทั้งน้องๆเลยจ้ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะออมสินไหมเนี่ยครับได้ครับผมอาจารย์อ่านมาท่านเด้อถ้าอ่านไม่ทันเนี่ยพึ่งน้อยใจเด้ออันเพราะว่า ขอความมันไปไว้บักคักนะ
ขึ้นรัว
อ่า อ่านะครับพิมพ์ดูๆเอานะครับมันแกล้งสิขึ้นอ่ะ
ๆก็ใช้ครับ
เลขต้นไม้ไม่มีนะครับงวดนี้ต้นไม้ช่วงนี้ปู่ท่านไม่ขึ้นเสียนอาจารย์ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำให้นะครับเนี่ยแปลว่า เอฟ ซี ตัวยงนั่นนี่ชอบเลขยกเว้นสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ว่าอันกับจัดใช่ไหมครับเนี่ยแคปกระดานวิบวับไปเนี่ยเอาเอาแคปยังไงล่ะ มันเหลียวบ่ค่อยเห็นมันเห็นแต่อาจารย์แม้สะท้อนแต่ของเอามาเป็นยังถือว่าเป็นลายน้ำ เปียดอีกซะละ ขัดออกหนึ่งหนึ่งนี่ประวัติศาสตร์เลยเด้เนี่ย ไม่ถึงเมื่อสำนักนี่กับสามเจ็ดศูนย์เท่าไหร่ นับแอดแม่ไทเกอร์ <laughs> เห็นเฟซระบบบาทเนี่ย บ่บ่ เออเห็นเฟซบ่ เห็นนี่นี่น่ะ
นี่นี่มัน
ป๊อดก็หาเห็น เฟซมันซื้อไทเกอร์นะครับ
เดี๋ยวเป็นไมค์ก่อนเห็นเป็นไมค์ก่อน
อันไหนอยากเปิดสาธารณะก็ยังกดเปิดตัว
ยัง บ่ดีบ่ดีบ่ดี
ธูปปู่นี่เป็นหนึ่งสองหกก็ได้นะทุกคน อ่ะ ที่ TikTok เดี๋ยวผมบอกไม่ใช่ TikTok ครับทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนเลยเฮงๆรวยๆขอให้หลับฝันดีนะครับมีโชคไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอให้เราได้กรีดกันนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยหากอ่านไม่ทันอย่าน้อยใจนะรักทุกคนเท่ากันนะครับผมไม่มีลูกศิษย์ไม่มีญาติพี่น้องผมมีแต่ครอบครัวทุกๆคนคือครอบครัวของผมนะครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนวันนี้คืนนี้อาจารย์นอตตี้เทวดาเดินดินก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ